เล็กน้อย
8เป็นชายถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับ ศูนย์เมืองใหม่แจ้งข้อมูลเพิ่มเติม กรณีรถ40รถตู้พลิก ในข่ายกู้ชีพไม้ขาว22 15 35
ไม่ได้ ไม่
ก่อน ในน้องนี่
ก่อน
ปวดหลัง ปวดขาเด็กหญิงมีการหัวแตกของราย นำ25วัฒหลัง ก็363นำเด็กหญิง2ราย กับผู้ใหญ่1ผู้ใหญ่เพศหญิง1รายก็ โทรเข้ามาเป็น3ราย ก็363นำเด็กหญิง2ราย ผู้ใหญ่1ผู้ใหญ่เพศหญิง1รายนำ25รพตหลัง2ข้อความ
เอาเลย
719 22 ครับ7109 22 5276
หัวนะ
อ๋อไอ้บูนี่ไอ้บูเอาบูเอาบูเอาบู
เอานอนนอนนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวบอกให้
ขึ้นไปก่อนนะแกไว้ ไปบอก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 
ได้ได้ได้